มันพูดภาษากะเหรี่ยงนะ เฮ้ย แล้วมันมัดไว้อะดูดิ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กโอเคนะ ทุกคนก็วันนี้นะผมเนี่ยจะเดินทางไปหาลุงผีดิบนะ ก็เดี๋ยวนำพวกของเนี่ยไปให้เขานะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมมากับพวกน้องๆ แต่ ก็เดี๋ยวพวกน้องๆเนี่ยผมไม่ได้พาขึ้นมาทุกคน ก็เพราะว่าขึ้นมาด้วยเนี่ยลำบากมาก ก็เลยให้น้องเนี่ยอยู่ด้านล่างกันนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางไปหาลุงผีดิบกัน แต่ผมเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อนะ เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่งว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดี โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวเดินทางไปหาลุงแกก่อน ไม่รู้ว่าแกเนี่ยอยู่ในกระต๊อบหรือเปล่านะ ไปกัน โอเค ก็ เดินทาง ไปหาลุงแกกันเลย นี่นะ ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยแอบปืนไว้ไหนเหมือนกัน เพราะแกเนี่ยบอกว่าแอบไว้นะ แกเนี่ยบอกผมเมื่อวานเนี่ยก็คือ มีแต่ปืนนะไม่มีลูกกระสุน ก็เลยทำอะไรไม่ได้ทุกคน ก็เลยแอบไป เพราะว่า มีแต่ปืนมันใช้งานไม่ได้อยู่แล้วนะ มีปืนไม่มีลูก โอเค เหมือนแกจะไม่อยู่หรือเปล่า อ้าว ลุงแกไม่อยู่นะ แล้วเหมือน ของเนี่ยจะหายไปหมดเลย น่าจะเปลี่ยนที่พักไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าแกออกไปหาของกินไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูว่าไฟเนี่ยนานยัง ลองไปดูกัน เหมือนแกจะต้มอะไรไว้ไม่รู้นะ ดูเลย เป็นไม้ไผ่ มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย มันแกจะกินไปหมดแล้วผมว่า โหไฟเนี่ยยังร้อนๆอยู่เลยนะ เนี่ยทุกคน ดู ไฟเนี่ยยังร้อนๆอยู่เลย แสดงว่าแกเนี่ย ยังไปไม่นานนะ แล้วแกเนี่ยน่าจะออกไปหาอาหารหรือเปล่า แต่ พวกของเข้าของเนี่ยหายไปหมดเลย พวกไฟชีตไฟอะไรนะ ตัว เหมือนแกจะไม่อยู่นะ แล้วนี่ก็น่าเป็นคนไก่ที่แกเนี่ยได้ ยิงมาได้วันนั้นนะไปดักน่าจะดัก ผมว่าแกเนี่ยน่าจะไปดูที่ดักไก่นะ เพราะว่าบริเวณเนี่ยไก่ป่าเนี่ยเยอะมากทุกคน ไปเดี๋ยวลองเดินไปหาแกดูเพราะว่าวันนั้นเนี่ยแกบอกว่าแกเนี่ยไปดักไก่ป่าอยู่ฝั่งโน้นนะก็น่าจะไปอยู่ฝั่งโน้นแหละ เพราะว่าผมเนี่ยก็มีเรื่องที่จะต้องคุยกับเขาด้วย แล้วแบบมีนกเยอะมากทุกคน น่าเป็นหน้าลูกไม้นะ ลุงแกเนี่ยน่าจะแอบปืนอยู่ด้านบนนั่นแหละ หรือจะรอลุงอยู่ตรงนี้ดี รอเนี่ยกลัวจะนานนะเพราะว่าไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยจะไปนานหรือเปล่า ผมก็กลัวมันจะนานนั่นแหละทุกคน ไปเดี๋ยวลอง ตามหาลุงกัน ต้นไม้ต้นนี้คือใหญ่มาก น่าจะมีผึ้งเคยมาก่อนะตรงนั้นอะดูแล้วเหมือนเป็นร่องรอยผึ้งมาก่อเลยอยู่ตรงนั้นทุกคน ลุงแกนะไม่รู้ว่า เปลี่ยนที่พักหรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ยได้ยินว่าเอกเนี่ยขึ้นมาทำกระต๊อบให้อยู่นะ เอกเนี่ยขึ้นมาทำกระต๊อบให้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนของป่าแถบนี้นะ เพราะว่าแถบเนี้ยมันก็ใกล้หมู่บ้านพอสมควร ก็ไม่ใกล้มากนะทุกคนถ้าใกล้มากเนี่ยเดี๋ยวแกเนี่ยจะเดินมั่วซั่วเอา ก็ให้แกเนี่ยดักไก่ป่าอยู่แถวๆนั่นแหละ แล้วก็คอยเอาอะไรมาให้แกตลอดเวลานะ ผมเนี่ย ไม่เจอแกเลย แกน่าจะกินอะไรเสร็จเนี่ยก็น่าจะออกไปหาดูกำดักไก่แล้วล่ะ โอเคทุกคนผมเนี่ย จะขอตัวเดินทางไปดูแกก่อน แล้วก็เดินตามที่แกเนี่ยได้บอกผมมาให้ไปทางนู้นนะถ้าไม่เจอเขาก็คือว่าไปดูไก่ป่านั่นแหละ ไป ทุกคน ผมเจอลุงโดนจับ เฮ้ย คือผมขึ้นมาเนี่ยผมเจอลุงโดนจับนะ นู่น อยู่ในนู่นเลย มันมีกี่คนวะ เหมือนจะเป็นกลุ่มโจรที่อยู่ในถ้ำหรือเปล่า เฮ้ย นั่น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  เอาไงดี ไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยมากี่คน เดี๋ยวผมเนี่ยจะแอบตามไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้คือ ผมเนี่ยอยู่บนเขานะทุกคน แล้วจะได้ยินเสียง ลำโพงเนี่ยอยู่ข้างล่างเขานู่นเลย เฮ้ย ดูมันจับลุงดิ ผมเนี่ยจะเดินตามไปดูนะ ว่ามันเนี่ย จะเอาลุงไปมัดไว้ที่ไหน มันจะเอาลุงไปที่ถ้ำแน่ๆเลยผมรู้สึก เพราะว่าทางเนี่ย มันไปทางที่ถ้ำอยู่นะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวผมเนี่ย ผมคิดว่าผมเนี่ยจะต้อง เอาพวกตำรวจเนี่ยมาจับแล้วนะตำรวจเขายังไม่ขึ้นมาเลยนะเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันไกลนะทุกคนทางเนี่ย แล้วมันอันตรายด้วย ไปเดี๋ยว ตามไปดูเรื่อยๆ ถ้าผมบุกไปคนเดียวเนี่ยจะโดนเอานะ โน่นๆๆไปโน่นละ โคตรไวเลย ผมว่ามันเนี่ย น่าจะไปที่ถ้ำนะ เฮ้ย อยู่นั่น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  โดน แอบก่อนนะอุ้ยมันเตะลุงเลยอะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวแอบในกอไผ่ก่อน เฮ้ย ผมว่าลุงเนี่ยน่าจะ ไปดูความดักแล้วก็เจอโจรกลุ่มนี้นะ มันก็เลยเอาลุงเนี่ยมาทุกคน เหมือนมันจะยืนเยี่ยวหรือเปล่า ผมยังพุ่มพามเข้าไปช่วยไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่ามันเนี่ยมีกี่คนนะทุกคน ดูดิ เฮ้ยมันจะเตะลุง เอาไงดีอะ แอบไปแอบไปแอบไป โน่นละไปโน่นละ ขึ้นไปด้านบนโน่นละ แล้วลุงเนี่ย ลุงแกมันโดนจับได้ไงไม่รู้นะ แต่ที่ผมบอกไปคือว่าปืนเนี่ย ไม่มีกระสุนนะทุกคน แล้วลุงเนี่ยน่าจะไม่ได้เอามาด้วยแหละ เลยโดนจับแบบง่ายๆเลยนะ ขึ้นไม่ได้หมดละเดี๋ยวผมเนี่ย จะขึ้นไปย่องไปดูก่อน ว่าจะเป็นยังไงนะ มันมากลับมาที่ถ้ำเลยนะ เดี๋ยว ต้องเดินขึ้นไประวังนะ ไม่รู้ว่า ในถ้ำเนี่ย มันจะมีกี่คนนะทุกคนผมเนี่ย ขอขึ้นไปตรวจดูก่อน ถ้าช่วยลุงได้เนี่ย ผมก็จะบุกเข้าไปช่วยเลยนะ ต้องเสี่ยงนะถ้ามันอยู่คนเดียวเนี่ยผมบุกเลย แต่กลัวมันจะอยู่หลายคนนะถ้าอยู่หลายคนเนี่ย ผมต้องกลับไปแจ้งพวกตำรวจว่าตำรวจเนี่ยจะขึ้นมาหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวลองไปดูกัน ว่ามันอยู่กี่คน นู่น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  ไป อ๋อ เฮ้ยมันตีลุงอะ เฮ้ย ตีลุงดังมาก เฮ้ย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  เอาไงดี เอาไงดีทุกคน เฮ้ย มันน่าจะมีพวกอยู่ในถ้ำด้วยแหละ ดูทรงแล้วเนี่ย ลุงเขาร้องไห้นะมันบอกวันนี้ มันพูดภาษากะเหรี่ยงนะ เฮ้ย แล้วมันมัดไว้อะดูดิ จะเอายังไงดี บุกเข้าไปช่วยเลยไหม เพราะผมก็เอาอาวุธมาอยู่นะ เหมือนพวกมันเนี่ยอยู่หลายคนนะทุกคน ตอนนี้ผมต้องแอบเขาแอบดูก่อน ผมที่ลุงบอกว่าให้ปล่อยลุงไปเถอะนะ โหน่าสงสารมาก เอายังไงเดียวผมโมโหแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะบุกเข้าไปช่วยเลยนะ ไม่รู้มีกี่คน นั่งแอบก่อน คือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะ คิดไม่ออกเลย กลัวเนี่ยมันจะทำลุงลุงเนี่ยแบบแรงๆนะ เอาไงดีอะ เข้าไปช่วยเลยไหม หรือกลับไปเรียกพวกเพื่อนๆมาก่อน กลัวเนี่ย เดี๋ยวรอดูมันนะ ถ้ามันออกไปข้างนอกเนี่ย ผมก็จะเข้าไปช่วยลุงเลยนะทุกคน ดูลุงดิ โอ้โห แบบน่าสงสารมาก โมโหแล้วด้วยเนี่ย เลือดผมเนี่ยร้อนเลยนะ อยากจะเข้าไปช่วยลุงจะแย่ละ โอเคนะ เดี๋ยวผมเนี่ยรอดูพอนก่อน ว่าพอนเนี่ยมีกี่คน แล้วก็ผมจะแอบไปปลดเชือกให้ลุงนะทุกคน เอาโดนตากแดดด้วย โหโมโหมาก อืม เอาไงเดีย ผมโบกมือเรียกลุงนะ แต่ลุงเนี่ยไม่ได้หันมามองนะ ดูดิ โดนมัดอยู่อย่างเงี้ยอะ น่าสงสารมาก เอาไงดี ปลุกเข้าไปช่วยเลยดีไหม ผมโบกมือเรียกแกอยู่นะ แกเนี่ยไม่ได้มองมานะ โอเคทุกคนผมคิดละว่าเดี๋ยวลองให้โจรเนี่ยมันออกมาแล้วก็ผมจะเข้าไปช่วยลุงแกเลย